สิ่งที่เราทำได้ในระดับบุคคลคือ เปลี่ยนมุมมองของตัวเอง ลดการตีตราเอ่อสติกมาที่มีต่อคนที่เคยทำผิด ให้โอกาสเขากลับมาเริ่มต้นใหม่
ใช่ค่ะ มายเคยอ่านว่าการที่สังคมไม่ยอมรับทำให้คนที่พ้นโทษมาแล้ว หางานไม่ได้ ไม่มีที่ยืนในสังคม สุดท้ายก็เอ่อกลับไปสู่วงจรเดิม
นั่นแหละครับ Vicious Cycle วงจรอุบาท พี่หวังว่าวันหนึ่งสังคมเราจะเปิดใจมากขึ้น ให้โอกาสคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลง
มายก็หวังแบบนั้นเหมือนกันค่ะ อืม พี่ชัย มายคิดว่าเรื่องนี้มันให้บทเรียนกับเรามากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องระบบราชทัณฑ์แต่เอ่อเรื่องการมองคน การให้อภัย การให้โอกาส
ใช่เลยครับ มันเตือนเราว่าทุกคนมีศักยภาพที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าได้รับการสนับสนุนที่ถูกต้อง ได้รับเอ่อยาที่ชื่อว่าโอกาสอย่างที่น้องมายพูด
ค่ะ แล้วมายก็คิดว่ามันไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับพฤติกรรมที่ผิด แต่เรายอมรับว่าคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ อืม แยกแยะระหว่างการ
ถูกต้องครับ Hate the sin, not the sinner เกลียดที่บาปไม่ใช่คนบาป พี่คิดว่านี่คือหัวใจของการฟื้นฟูเลย
ยังมีความรู้และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจอีกมาก ตามไปดูคลิปเต็มได้ที่ YouTube วิตามินใจนะคะ